Valorant ตืดตืด เราเล่น Hello guy.
I've got all the time in the world.
ถ้าเรา ทำให้เป็นสีเขียวตอนชนะเลย ฮัลโหล มา
Jett, you're very talented. Aim for the neck. Easy kill.
พอเข้าใจเธอกำลังเข้าวัยโตเธอดูภาพกะกีไปโพ
<laughs> เป็นอะไรวะน่ะ เพราะมาก เพราะอะไรถึงร้องเพลงนี้ออกมา เฮ้ยมา what the fuck เฮ้ยพี่
Reloading.
โอ้โห
One mid, one mid.
โอเคโอเคโอเมน
Revealing area.
ทำไมมือมันเหนียววะ เฮ้ยเหี้ย โห
You him man.
Refreshing.
Lena, what you bet you face man, Lena.
เลน่ามาแต่ไหนวะเนี่ย
Last player standing. Spike down mid.
One mid top, bro.
Scanning ahead.
ไม่มันเหนียวเหนียววะ มันมีอะไรเหนียวมา
30 seconds left.
เหนียวมากเลย มันไม่ใช่เหนียว
They look like us, but are they us?
ชีตอผมก็ไม่คาดรู้เหมือนกัน
Reloading. Reloading. Turret out.
เมื่อกี้ไม่มีเพื่อนมาช่วยยิงไง เพื่อนยิงไม่ได้มันติดกำแพงตรงนี้
Bro. Bro.
Smoke smoke
Scanning ahead.
Dropping
โอ้โห Sheriff ยิงรัวขนาดนั้นเข้าหัวได้ไงวะ แต่เช้าเลย เอาพลทหาร
Last
พลทหารเว้ย
Spike down B.
พลทหารพลทหาร พลทหารขึ้นฝั่ง แท็บ เฮ้ย เก็บเอาล้อไหม เก็บแค่เอาล้อ เก็บแค่เอาล้อ เฮ้ย ไอ้เชี่ยของดี ไม่เอาอ่ะ พี่แกไม่เล่นของดีป่ะ
No peeking.
เอารอนี่ของดีเลยเนี่ย พี่ไม่เล่นจริงเหรอ เอารอเถอะพี่ เอารอ เฮ้ย พี่ก็คนจริงเกิน จะเล่น Sheriff เป่าหัววะ
30 seconds left.
เฮ้ย ไม่เล่นจริงว่ะ ไอ้ศัตรูมันกลัวแล้วนะเว้ย มันกลัวเอาล้อมากเลยนะ
Not ready yet. Not ready yet. Not ready yet.
10 seconds left.
Drop in a smoke.
เอ้าเชี่ยอะไรวะ ฮะ
As much as this world hurt me, it's mine, and I will kill to defend it.
Huh? จริงๆมันสามารถเอารอซูมอยู่แล้ว win ได้แล้วนะเว้ย ถ้าผมอยู่นี่ win แล้วนะเมื่อกี้
Cutting their vision.
แท็บยูรุเอ้ยแท็บไอ้ส
Dropping smoke.
Enemy spotted A. Reloading.
Reloading.
5 second smoke down.
Pathetic.
Have one of these.
One enemy remaining.
Enemy spotted A.
เฮ้ยกูว่ากูเห็นอะไรแปลกๆกับโซว่าด้วย
Flawless.
Reloading.
เฮ้ย เห็นอะไรแปลกๆวะ
Crush them.
เฮ้ย มันมีอะไรแปลก
A second wind. Let your senses come alive.
ๆเห็นอะไรแปลกๆเดี๋ยวคิดไปเองมั้ง คิดไปเอง
I O B R O B.
กบกบ
หืม
พอเข้าใจเธอกำลังเข้าไวโตอะเธอ
อะไรนะ
ข้ามมันกินใบโพ
อะไรนะ
เนี่ยเรานอนน้อยใช่ไหมทีมเราอ่ะ
อืม
Armor, bro.
ใช่
Armor.
Revealing area.
Delete.
ตาย
Take flight.
Cutting their vision.
Dropping smoke.
Placing swarm grenade.
หลบแท็บโอมินได้ด้วยวะ
Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Reloading.
Shock dart.
เช็ค back side
Alarm bot out. Have one of these.
วันดอเป็นป่ะ
Last player standing.
อุ้ย คมอะไรขนาดนั้น แย่เลย อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้แย่เลยโอ้โดนปืนพก อย่างนี้แย่ อย่างนี้แย่
Dropping a smoke. Snack time. Sorry. Only brought enough for me.
วิ่งมาเข้าหัวเซย
For you, hermanita.
Scanning ahead.
ถ้าขายแพ้ขนาดนั้นเดี๋ยวไปซื้อกับคนอื่นเอาก็ได้ ไอ้ smoke
Dropping a smoke.
1B, 1B.
Shot dark clear trap อ้าวโอบี
Reloading.
มองหน้าทำไม
2B, 2B, 2B. Cypher B. Can go A. Go away.
Smoke, smoke.
เออ เอาที่สบายใจ
Mid.
Revealing area.
Blocking sight. Turret out.
เอาที่สบายใจเลย
2B, 2B, 2B.
เจ็ดโดดลงไปออกมายิงกูตาย ยอด
Reloading.
There.
One enemy remaining.
Take out Cypher's cameras. He's weak when he's blind.
เห็นแล้วทรอ
Gun here.
อ้าว
อันนี้คนไทยหมดเลยไหมครับเนี่ย
Gun here.
ชิบหายแล้วเอาพุทธเป็นนี่อีกแล้ว